Get strong.
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอพระร่วงรางปืนเนื้อทองแดง ซึ่งเป็นพระเครื่องที่มีลักษณะประติมากรรมที่งดงามสง่า มีความผึ่งผาย และสร้างขึ้นในสมัยสุโขทัยเป็นราชธานี นักนิยมพระเครื่องได้ให้ความสนใจพระร่วงหลังรางปืนนี้ไม่แพ้กับพระเครื่องชุดอื่นๆ เรียกได้ว่าเป็นองค์ไตรภาคี เนื่องจากเป็นพระเครื่องที่มีขนาดยาว พิมพ์ใหญ่ ขนาดสูงประมาณ แปดถึงเก้า เซนติเมตร และมีน้ำหนักมาก สตรีที่มีพระเครื่องนี้ไว้จะไม่นิยมคล้องคอ ยกเว้นบรรดาชายหนุ่ม หรือนักรบที่มักจะชอบคล้องคอ เพราะมีความสง่างาม ซึ่งพระร่วงรางปืนนั้นจะมีพระพุทธลักษณะเป็นพระยืนประทานพรเท่าที่พบนั้นจะมีอยู่ด้วยกันสองพิมพ์คือ พิมพ์ใหญ่ที่มีขนาดสูงประมาณ แปดถึงเก้า เซนติเมตร และกว้างประมาณ สองจุดห้าถึงสาม เซนติเมตร ส่วนอีกพิมพ์คือพิมพ์เล็ก มีขนาดเล็กกว่าพิมพ์ใหญ่เล็กน้อย ขนาดสูงประมาณ สี่ถึงสี่จุดห้า เซนติเมตร มีส่วนกว้างประมาณ สอง เซนติเมตรครับ ซึ่งบริเวณด้านหลังขององค์พระจะมีลักษณะเป็นร่องจากฐานถึงบริเวณพระอังสะ ขนาดของช่องกว้างประมาณ หนึ่ง เซนติเมตร จึงนิยมเรียกกันว่าหลังรางปืน ส่วนด้านหน้าขององค์พระนั้นจะสวมหมวกแบบออกศึกโบราณ เรียกว่าหมวกชีโบ สถานที่ขุดพบได้แก่เจดีย์โบราณ ณ วัดพระปาง หรือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเฉลียง อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยครับ จำนวนที่ขุดค้นพบครั้งแรกนั้นมีประมาณ สี่ร้อย องค์ พระร่วงรางปืนเนื้อทองแดงนั้นมีพุทธคุณที่ครอบจักรวาล คำว่าครอบจักรวาลนั้นหมายความว่ามีอำนาจแคล้วคลาดโภคทรัพย์ เมตตามหานิยมและคงกระพันชาตรี ซึ่งนักสะสมพระเครื่องตามร่ำลือกันว่า พระร่วงหลังรางปืนพิมพ์นี้มีฤทธิ์พิชิตภัยได้ทุกทิศ จนมีคำกล่าวมานานแล้วว่าถ้าแขวนพระร่วงหลังรางปืนเอาไว้ จะไม่มีวันตายโหงอย่างเด็ดขาด ส่วนด้านหลังนั้นจะเป็นยันเกราะเพชร ซึ่งอิทธิฤทธิ์ของยันเกราะเพชรของหลวงพ่อปานนี้ท่านไม่ได้รับรองว่าจะคงกระพันชาตรี แต่หากใครที่รับไปแล้ว จะไม่มีวันถูกคุณผี คุณไสยและคุณคน จะสามารถป้องกันอันตรายจากบุคคลที่จะเข้ามาทำร้ายด้วยวิชาการต่างๆ และจะไม่ตายด้วยพิษของสัตว์ และอธิษฐานจิตปลุกเสกโดยพระครูสถิตธรรมยาน หรือทองคำกมโล ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์และเจ้าอาวาสวัดเจดีย์คีรีวิหาร พระราชาคณะชั้นสามัญในราชทินนาม ที่พระสุธรรมยานวัดเจดีย์คีรีวิหาร ตำบลฝายหลวง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ เริ่มอธิษฐานจิตเดี่ยวที่พระอุโบสถ วัดแนวคีรี ตำบลท่าเสา อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งในขณะที่ปลุกเสกนั้นได้เกิดเหตุอัศจรรย์ พระอาทิตย์ทรงกฎ เทพเทวดาพญานาค ร่วมพิธีทำปลุกเสกด้วย ทางร้านจึงการันตีว่า พระร่วงหลังรางปืนรุ่นนี้ห้อยคอดีที่สุดครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะบูชาสั่งซื้อ ท่านนั้นสามารถที่จะคลิกมายังลิงก์ใต้คลิป เพื่อดูรูปภาพและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ และท่านสามารถที่จะติดต่อพูดคุยกับเราโดยตรง ถ้าหากว่ามีข้อสงสัยหรือว่าต้องการที่จะปรึกษาเรานะครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์ของร้านเราได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย ก่อนจะจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นของร้านเรานะครับ สวัสดีครับ